องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อได้เปิดศูนย์คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นายชัยยงเปลืองเวชอธิบดีอัยการภาคเจ็ดเป็นประธานเปิดศูนย์คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน โดยนายสุเทพภูริเอกทัศน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการเปิดศูนย์ดังกล่าวว่าการจัดตั้งศูนย์คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ซึ่งเป็นไปตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ระหว่างสำนักงานอัยการสูงสุด กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสองซึ่งกำหนดให้เปิดศูนย์ให้การช่วยเหลือทางกฎหมาย โดยใช้ชื่อว่าศูนย์คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน โดยให้ครอบคลุมที่ทำการเทศบาลละหนึ่งแห่ง อำเภอละหนึ่งแห่ง ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอละหนึ่งแห่ง และที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างข้าราชการหรือหน่วยงานของรัฐกับประชาชน หรือระหว่างประชาชนกับประชาชน เพื่อให้คำปรึกษาปัญหากฎหมายทั้งแก่พนักงานท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป ให้ความช่วยเหลือนิติกรรมสัญญาภายใต้เงื่อนไขตามระเบียบว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายของสำนักงานอัยการสูงสุด และช่วยเหลือด้านอรรถคดีดำเนินการทางศาลแก่ผู้ยากไร้ ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อจึงได้ลงนามข้อตกลงร่วมกับสำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีในการจัดตั้งศูนย์คุ้มครองและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน โดยใช้อาคารชั้นสามของที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อเป็นศูนย์คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน พร้อมกันนั้นยังจัดให้มีการฝึกอบรมให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ผู้นำชุมชนและประชาชนในคราวเดียวกันด้วย
ในแล้วเสียทำหน้าที่อะไร
ก็จะเป็น
อ๋อตำแหน่งพิธีกร